วันนี้ปลูกอะไร วันนี้พ่อปลูก เล็บมือนางด่าง ว้าว สวยมาก โอ้นอย
เล็บมือนางด่างครับ
สวยมาก
ขยาย ขยายไว้รอเผื่อเพื่อนๆนะครับ สนใจ ก็ ทักกันมาครับ กล้วยพวกนี้ วันนี้ ถอยหน่อยน้องกล้วยสองกล้วยเพื่อนๆครับมีวิธีจะให้ดูนะครับ นี่ นี่แผลที่เราแยกมา เพื่อนๆอยากให้หน่อออก ตอนนี้ผมปลูกข้างรั้วบ้านเลย ผมเอาแผลออกข้างนอก แล้วเครือเขาจะออกตรงนี้ เครือจะออกมาในบ้าน นะครับเท่าที่ นะครับทำมานะครับเห็นผลชัดชัดเจนเลยครับ
กล้วยหอมน้ำว้า
กล้วยออกกล้วยหอมกับน้ำว้าไม่เกี่ยวลูกอันนี้เล็บมือนาง อันนี้น้องไม่เกี่ยวน้องมาช่วย
มานี่เร็ว อืม
ก็ปลูกบริเวณน้ำน้ำหน่อยนะครับกล้วยชนิดนี้เขาชอบบริเวณ ที่มีน้ำ แต่อย่าอย่าขังนะครับ เขาชอบน้ำพอดีผมก็ อ่าเอามาไว้ตรงนี้เลย บริเวณที่ น้ำทิ้งจากเครื่องซักผ้า ไหลออกมา ในแนวท่อของผม แนวท่อประปา ก็มาไว้ นะครับ ก็พื้นที่เราจำกัดครับเรามีพื้นที่น้อยข้างๆกันก็เล็บมือนางแต่ตัวนี้ไม่ด่าง ตัวนี้ไม่ด่างตัวนี้เล็บมือนางทำไมอย่างนี้เพื่อนๆจะว่าด่างนะครับนี่
อันนี้เพิ่งใส่ปุ๋ย
นะใส่ปุ๋ยแล้วก็เขาโดนแดด แดดด้วยช่วงก่อนหน้านี้ก่อนเข้าฤดูฝนเนี่ยแดดเยอะมาก แต่กล้วยด่างมันจะเห็นชัดเจนเลยนะครับเห็นความแตกต่าง ก็เลยรสชาติมันอร่อย เล็บมือนางกล้วย กล้วยพื้นบ้านที่รสชาติอร่อยชนิดหนึ่ง นะครับ ก็เลยต้องขยาย ดินที่บ้านก็จะมีน้องเยอะครับ น้องของเราก็เยอะ เราไม่ใช้ยาฆ่าแมลงไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าที่สวน นะครับ และที่บ้าน เพราะฉะนั้นของเรา ดินก็จะ มีน้องๆมาอาศัยอยู่ด้วยกันเยอะ ปลูกแล้วนะครับ เวลาน้อยไม่ขุดหลุมใหญ่หรอก
เลย
เคาะหัวน้ำเถอะนะ เคาะหัวกล้วยฮ่า มีน้องมาด้วยนะครับนี่ แป๊บเดียวก็โอ้ตัวนี้หักนี่ มีน้องมาด้วยเดี๋ยวเขาก็จะแทง
อ่ากล้วยหอมออก
ผม ผมก็จะเอาฝั่งที่ผมแยกมาจากแม่เขา ลงไปฝั่งรั้ว นะครับลงไปฝั่งรั้ว
อื้อหือ ช่วยเยอะมาก
มีคนช่วย มีคนช่วย ไปดิ ไปดิ ไปดิคนช่วยเนี่ยผู้ช่วยออกดิ ผู้ช่วยไม่ต้องละ ไปไปไป ไปแล้วไปแล้ว ผู้ช่วยไม่ต้องละ นะตามกล้วยเราด้วยนะครับกล้วยหอมกันเรา <laughs> เป็นผู้ช่วยชั้นดี
อืม
ถอยถอยเคาะหัวซะเนาะ
อืม
โอ้เอากรรไกรมาให้หน่อย กรรไกรแน่แน่แน่ไม่เอาละเกินละเกินละ
มานี่แล้วมานี่แล้วมากินนมไป
เกินละเกินละ
ไปไปไปกินนม
เกินละ
อ่ะใครจะกินนมกับแม่
อ้าว
มามามากินนมกินนม ฟังรู้เรื่องอยู่กินนมอ่ะ